สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ มาดูครับครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูขึ้นฉ่ายครับ นี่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 ขึ้นฉ่ายครับ เขียวเจียวเลยพี่น้อง กำลังดีกำลังดี เนี่ย สวยมากเลยครับ เอออันนี้มันเตี้ยเตี้ยป่ะ มันไม่โตเลยว่ะนี่ โอ้สวยครับพี่น้องครับ นี่ สวยงาม นี่ผักบุ้งผักบุ้งนี่ ผักบุ้งกำลังโต เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวเตรียมกระถางนี้นะเดี๋ยวเตรียมอ่างเตรียมกระถางนี้ อ๋อเพิ่งมาใส่ ผมเพิ่งมาใส่ไม่กี่วันเอง นี่นี่ โตแล้วโตแล้ว ใช่ว่าสิพอทิมกันใช่ว่าสิมีกันด้วยกันเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวติดกัน เดี๋ยวเจ้าของลิขสิทธิ์เขาพ้องเอาไม่เอานะครับพี่น้อง นี่ครับ มารีวิวหน้าร้านกันครับนี่นี่นี่ให้ชมดูหน้าร้านร้านกุ้งเผา นี่เบียร์บุญกุ้งเผาครับ กุ้งเผายาตยาครับพี่น้อง นี่กุ้งตัวใหญ่นี่กุ้งยักษ์ ตัวนี้เขาไม่ขายนะเนี่ยขายไม่ได้นะครับตัวนี้ขายไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวครับพี่น้องปลาเก๋าเปลี่ยนเปลี่ยนครับพี่น้องครับ เนี่ย ประมาณโลห้าขีดหกขีดครับนี่ปลา นี่ปลากระพงครับพี่น้องครับ เนี่ยอะไรมาดูดูเลยครับพี่น้องนี่ครับ ปลาเก๋าครับ อันนี้กุ้งครับกุ้งแม่น้ำกุ้ง กุ้งกำกำครับ เปลี่ยนเปลี่ยนสดๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับเผาเผาทอดถ่านครับ นี่ครับพี่น้อง